สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูภาพบรรยากาศตลาดผลไม้ไอยรา2ช่วงนี้เนี่ยจะคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะเขากำลังจัดแคมเปญสำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริม อย่างอาชีพรับหิ้วผลไม้นั่นเองสามารถมาซื้อไปขายต่อกันได้เลยนะ ราคาส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 100 บาทเท่านั้น แถมแพ็คให้เสร็จสรรพเรียบร้อยมีตาสัญลักษณ์ตลาดไอยราบอกแหล่งที่มากันอย่างชัดเจนไปเลย แล้วถ้าซื้อ 3 ถุงขึ้นไปเนี่ยได้ราคาส่งด้วยนะทุกคน บางร้านนะราคาส่งกันตั้งแต่ถุงแรกไปเลย ปริมาณน้ำหนักต่อถุงนะก็ขึ้นอยู่กับชนิดผลไม้ อย่างลำไยถุงนี้ 2 กิโลกรัมราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น เหมือนได้ราคาส่งแบบไม่ต้องยกตะกร้าเลย บางร้านนะทุกคนขาราคาเนี่ยเริ่มต้นแบบลดจุกๆ เพียงแค่ 69 บาทก็มี อย่างอะโวคาโดถุงนี้นะ 10 กิโลกรัมมาในราคาเพียงแค่ 200 บาท ร้านนั้นก็ลดร้านนี้ก็ลดแล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะน้อยหน้ากันได้ยังไง จัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้าทั้งใหม่และเก่า มีให้เลือกกันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไทยตามฤดูกาลหรือเป็นผลไม้นำเข้าก็มีด้วยนะเอาเป็นว่ามาเลือกซื้อเลือกดูกันก่อนได้เลยนะคะ สิ่งดีๆมีก็อยากแนะนำให้ทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปบุกหน้าร้านสอบถามราคากันแบบชัดๆไปเลย ว่าที่เนี่ยเขาขายราคานี้กันจริงหรือเปล่า ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ
ตลาดไอรา